ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องศีลสมาธิปัญญา โดยพระเทพโสภณ วัดราชบุรณราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร
เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจฟังธรรมะ วันนี้อาตมาภาพ จะได้บรรยายธรรมะเรื่อง ศีลสมาธิปัญญา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะประทับอยู่ณพระราชอุทยาน อัมพลัตถิกา พระองค์ตรัสถึงศีลสมาธิปัญญา ไว้ในทีฆนิกาย มหาวรรค อาตมาภาพ จะขอนำ มาบรรยายเพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เกิดความรู้ความเข้าใจ พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นลำดับไป ความมีอยู่ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะประทับอยู่ ที่กรุงราชคฤห์ ตามพระราชอัธยาศัยแล้ว จึงตรัสกับท่านพระอานนท์เถระว่า มาเถิดอานนท์ เราจะเข้าไป พระราชอุทยานอัมพลัตถิกา ท่านพระอานนท์ กราบทูล รับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงพระราชอุทยาน อัมพลัตถิกาแล้ว เล่ากันว่าณที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับที่พระตำหนัก ในพระราชอุทยานอัมพลัตถิกา ณที่นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสธรรมีคาถา เป็นอันมากแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ศีลเป็นเช่นนี้ สมาธิเป็นเช่นนี้ ปัญญาเป็นเช่นนี้ สมาธิอันศีลอบรมแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้ว มีผลมากมีอานิสงส์มาก จิตอันปัญญาอบรมแล้ว ก็หลุดพ้นด้วยดีโดยแท้ จากอาสวะทั้งหลายกล่าวคือกามาสวะ ภวาสวะอวิชชาสวะ อธิบายความในพระสูตรว่า คำว่าศีลเป็นเช่นนี้ มีคำอธิบายว่า เจตนาของบุคคลผู้เว้นจากโทษ มีปาณาติบาตเป็นต้น เป็นศีล ความสำรวมคือการระวัง ไม่ละเมิดข้อห้าม ก็เป็นศีล การไม่ก้าวล่วงข้อห้าม ก็เป็นศีล แต่คนทั่วไปเมื่อพูดถึงศีล ก็จะคิดถึงศีลห้า ศีลแปด ความจริง ศีลมีหลายอย่าง ศีลห้า ศีลแปด เป็นต้น จัดเป็นศีลที่เป็นสิกขาบท การสำรวมอินทรีย์ ระวัง ในขณะตาเห็นรูปต่างๆ หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นรับรสอาหาร กายสัมผัสกับสิ่งที่มากระทบกาย มีสติรู้ตัว มิให้เกิดความชอบใจ หรือความไม่ชอบใจ ทำอารมณ์ให้เป็นกลาง ห้ามใจ มิให้ลุอำนาจแก่ความต้องการได้ ก็เป็นศีล มารยาทและขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงาม ก็เป็นศีล การงดเว้นที่ที่ไม่ควรไป คือเมื่อบุคคลไปในที่ใดแล้ว ทำให้กิเลสเกิดขึ้น หรือทำให้กิเลสเจริญขึ้น ที่นั้นเรียกว่าที่ที่ไม่ควรไป เป็นอโคจร เช่นสถานที่บันเทิง มีการดื่มสุรา เล่นการพนัน เป็นต้น หรือเรียกรวมกันว่าปาริสุทธิศีลสี่ คือ ปาติโมกขสังวรศีล ศีลที่เป็นสิกขาบทมีศีลห้าเป็นต้น อินทรีย์สังวร คือการสำรวมอินทรีย์ตามที่กล่าวแล้ว อาชีวะปาริสุทธิศีล คือการเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ชอบ ด้วยกำลังความเพียรและสติปัญญาของตน เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน เป็นเครื่องเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต ไม่ทำทุจริต มีการหลอกลวงผู้อื่น ไม่ทำการยกยอพูดให้ผู้อื่นบริจาคให้กับตน ไม่ทำเป็นคนพิการ เป็นใบ้ ไม่บีบคั้นข่มขู่ให้กลัว หรือไม่ล่อด้วยทรัพย์ เช่นที่เรียกกันว่าตกทองเป็นต้น ปัจจยสันนิสิตศีล พิจารณาปัจจัยสี่คือ สิ่งที่จำเป็นแก่การดำรงชีพ ของมนุษย์มีสี่อย่างคือ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยของใช้ และยารักษาโรค ทั้งสี่นี้เป็นสิ่งจำเป็นแก่มนุษย์ ขาดไม่ได้ การบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่โดยคำนึงถึงประโยชน์ในการใช้ ไม่บริโภคด้วยความอยากในรส ไม่มุ่งถึงความสวยความงาม หรือความอวดร่ำอวดรวย ใช้สอยปัจจัยสี่เพียงเพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ มีทุกข์มีโทษน้อย บำบัดความทุกข์อันเกิดจากความหิวกระหาย รู้จักประมาณรู้จักความพอดีในการบริโภค ไม่มากไม่น้อยเกินไป เพื่อให้กายดำรงอยู่ได้ แล้วใช้ ร่างกายนี้บำเพ็ญคุณธรรม สร้างความดี การใช้ปัญญาพิจารณาแล้วจึงใช้สอยปัจจัยสี่เช่นนี้ ก็เป็นศีล ผู้ที่รักษาศีล ย่อมได้อานิสงส์มีความไม่เดือดร้อนใจเป็นต้น ผู้ไม่รักษาศีลย่อมได้รับโทษมีความเดือดร้อนใจเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสโทษของบุคคลผู้ทุศีล มีห้าประการคือ บุคคลทุศีล ประสบความเสื่อม จากโภคะเป็นอันมาก เพราะมีความประมาทเป็นเหตุ กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลทุศีล ย่อมอื้อฉาวไป บุคคลทุศีล เข้าไปสู่ชุมชนใดๆเป็นผู้ไม่องอาจละอายขวยเขิน เข้าไป บุคคลทุศีล เวลาใกล้ตายเป็นคนหลงลืมสติ บุคคลทุศีลหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ผู้รักษาศีลย่อมได้อานิสงส์5ประการคือ บุคคลผู้รักษาศีลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลในโลกนี้ ได้ประสบโภคะเป็นอันมาก เพราะมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ กิตติศัพท์อันดีงามของบุคคลผู้มีศีล แผ่ไปในทางที่ดีงาม บุคคลผู้รักษาศีล เข้าไปสู่ประชุมชนใดๆ เป็นผู้องอาจไม่ละอาย ไม่ขวยเขินเข้าไป บุคคลผู้รักษาศีล เมื่อใกล้ตายไม่หลงลืมสติ บุคคลผู้รักษาศีล หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ จริงอยู่คฤหัสถ์เลี้ยงชีพด้วยการทำเกษตรกรรมการค้าขายเป็นต้น พลั้งเผลอไปทำปาณาติบาตมีการฆ่าคนเป็นต้น ภายหลังถูกจับได้ ต้องโทษอาญาติดคุก เสียชื่อเสียง ถูกตราหน้าว่าคนขี้คุก คนอื่นรังเกียจเมื่อเป็นเช่นนั้น รากฐานการดำรงชีวิตของเขาก็เสียหาย หรือในเวลาเกิดความคับแค้น กระทำปาณาติบาตหรืออทินนาทาน ภายหลังถูกจับได้ ถูกลงโทษต้องใช้เงินทองที่ตนหามาได้ใช้จ่ายเป็นค่าชดเชย ยอมเสื่อมจากโภคะเพราะอำนาจของโทสะ บุคคลผู้ทุศีลตนรู้อยู่แก่ใจว่า ตนเคยทำผิดสิ่งนี้กับบุคคลนี้บ้าง กับบุคคลนั้นบ้าง คนเหล่านั้นจักรู้การกระทำของเรา พวกเขาก็จักข่มเราหรือจักจับเราส่งให้เจ้าหน้าที่ ในเวลาเข้าไปในที่ประชุมชน จึงเข้าไปด้วยความประมาต้องหลบซ่อนตัว ไม่กล้าแสดงตัวต่อหน้าคนอื่น ถึงจะเป็นคนกล้าก็ไม่อาจปรากฏตัวพูดขึ้นได้ บุคคลผู้ทุศีลทำบาปกรรมมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น เป็นจำนวนมากไม่เคยทำบุญกุศล เมื่อถึงเวลาใกล้จะตาย ถูกทุกขเวทนาอันเกิดจากโรคทำให้เจ็บปวด ไม่มีที่พึ่งซึ่งตนมิได้ทำไว้ กรรมนิมิตคือรูปกรรมที่ตนทำไว้ จิตจดจำไว้มาปรากฏเป็นนิมิต ขณะจิตใกล้จะดับเห็นภาพนิมิตนั้น จิตเสวยอารมณ์ เป็นคตินิมิต ทางไปสู่ภพหน้า จุติจิตดับในขณะนั้น ก็ไปเกิดตามกรรมที่ปรากฏนั้น เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ทุศีลจึงเรียกว่าเมื่อเวลาใกล้ตาย หลงทำกาลกิริยา และหลังจากตายแล้วไปเกิดในอบายทุกติวินิบาตนรก ส่วนบุคคลผู้รักษาศีลไม่ทำบาปมีการฆ่าสัตว์เป็นต้น ทำแต่บุญกุศล ด้วยการให้ทาน ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุจริตธรรม ทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ จิตก็จะจดจำแต่สิ่งที่ดีที่ตนทำไว้ เมื่อไม่ทำบาปทำแต่บุญกุศลบ่อยๆ จิตก็จะจดจำแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ไม่ดีมีบ้างเล็กน้อยก็จะเลือนหายไปจากจิต เหมือนน้ำขุ่นเล็กน้อยที่ขังอยู่ในรอยเท้าของคนและสัตว์ เมื่อน้ำป่าไหลบ่ามาก็ท่วมทับ น้ำที่รอยเท้าหมดไปมองไม่เห็น บุคคลผู้ทำบุญกุศลเป็นประจำ จิตก็จะจดจำแต่สิ่งที่ดีที่เป็นบุญกุศลที่ตนทำไว้ เมื่อถึงเวลาใกล้จะตาย ภาพนิมิตที่จิตจดจำไว้ ก็จะมาปรากฏ เป็นกรรมนิมิต เมื่อภาพที่ดีมาปรากฏ จิตก็จะเสวยอารมณ์ที่ดี สีหน้าผิวพรรณก็ผ่องใส เหมือนบุคคลนอนหลับฝันดี เป็นคตินิมิต จิตดับไปในขณะนั้น ก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะเหตุนี้บุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ การรักษาศีลสำคัญที่เมื่อประจวบเข้ากับสิ่งที่จะต้อง ละเมิดศีล มีหิริโอตตัปปะอดกลั้นยับยั้งไว้ได้ ไม่ทำผิดศีล จึงจะเรียกว่ารักษาศีล หิริโอตตัปปะจึงเป็นหัวใจของศีล คำที่ว่าสมาธิเป็นเช่นนี้ อธิบายว่า สมาธิแปลว่า ความตั้งใจแน่วแน่ คือจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นได้ทั้งมิจฉาสมาธิ สมาธิที่ผิด เช่นพวกทำมนต์เสน่ห์เป็นต้น สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ ที่ท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคว่า จิตเป็นกุศล มีอารมณ์เป็นหนึ่ง เรียกว่าสมาธิ หมายความว่า จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียว ไม่หวั่นไหว ไม่ซ่านไป และอารมณ์นั้น ถูกทาง ด้วยอานุภาพแห่งกุศลธรรม สมาธิมีลักษณะจิตสงบ ไม่หวั่นไหว ไม่ฟุ้งซ่าน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสุข เพราะฉะนั้นผู้ฝึกสมาธิจึงต้องรักษาศีลให้กายและจิตเป็นสุข บุคคลที่กำลังเป็นทุกข์ ยากที่จะฝึกสมาธิได้ เพราะเมื่อนั่งสมาธิ จิตจะไปกังวลอยู่กับความทุกข์ที่ตนกำลังได้รับอยู่ จิตไม่สามารถขึ้นสู่องค์ภาวนาได้ สำหรับผู้ที่เคยฝึกสมาธิจะรู้ได้ดีว่า เพียงฆ่ามดตัวเล็กๆตาย คนทั่วไปอาจถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับผู้ฝึกสมาธิ เวลานั่งสมาธิ มโนภาพของการฆ่ามด จะปรากฏขึ้นในจิต ขัดขวางจิตมิให้ขึ้นสู่องค์ภาวนาได้ แต่ถ้ารักษาศีลบริสุทธิ์แล้ว เวลานั่งสมาธิ ความผิดไม่ปรากฏในจิต จิตก็จะสงบขึ้นสู่องค์ภาวนา ความย่อในการฝึกสมาธิคือ ผู้ฝึกสมาธิรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว ตัดความกังวลเรื่อง งานเรื่องญาติเป็นต้น ออกไป โดยกำหนดว่าตั้งแต่เวลานี้ถึงเวลานี้ เราจะหยุดพักทุกสิ่งไว้ก่อน แล้วเข้าไปหาท่านผู้รู้ผู้เป็นกัลยาณมิตร เรียนวิธีฝึกสมาธิตามที่ถูกอัธยาศัยเหมาะกับจริตของตน โดยเฉพาะผู้ที่เริ่มฝึกใหม่ ต้องหาสถานที่ที่สงบ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่า ในบ้านหรืออาคารที่เก็บเสียงได้ อากาศเย็นสบาย ไม่มีคนพลุกพล่าน ตัดความกังวลเล็กๆน้อยๆ งานจุกจิก เช่น ตัดเล็บ ซักเสื้อผ้าเป็นต้น ทำใจให้สบาย ฝึกสมาธิ ตามที่ตนเรียนมาเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใจร้อนรีบเร่ง แต่ฝึกสม่ำเสมอ ไม่ย่อหย่อน ไม่ละทิ้ง ทำบ่อยๆ นานวันก็จะเจริญขึ้นได้โดยลำดับ อันหนึ่งผู้ฝึกสมาธิควรรู้ ธรรมที่ทำให้สมาธิเศร้าหมอง และธรรมที่ทำให้สมาธิผ่องใส ธรรมที่ทำให้สมาธิเศร้าหมองคือ สัญญา ความจำ สิ่งที่ตนทำไว้ได้ และมนสิการ การตรึกนึกคิดในใจ อันประกอบด้วยความรัก ความโกรธ ความโลภเป็นต้น เป็นความเศร้าหมองของสมาธิ ผู้ฝึกสมาธิขณะนั่งสมาธิ ถ้าใจไปนึกถึงคนที่เคยรักใคร่กัน จิตก็ไม่อาจเป็นสมาธิได้ หรือนึกถึงคนที่เคยโกรธกัน นึกถึงสิ่งที่ตนอยากได้ จิตย่อมไม่อาจเข้าถึงสมาธิได้ มีแต่ความกระวนกระวาย ต้องกำจัดอารมณ์เหล่านั้นออกไปด้วยวิธีกรรมฐานที่ตนเรียนมาจากพระอาจารย์ ธรรมที่ทำให้สมาธิผ่องใส คือ สัญญา ความจำ สิ่งที่ตนทำไว้ได้ และมนสิการ การตรึกนึกคิดในใจ ที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์ และสติที่มั่นคง ดุจเชือกที่เหนียวไม่ขาด มัดสัตว์ไว้ เมื่อเชือกไม่ขาด สัตว์ไม่อาจดิ้นหลุดไปได้ จิตเป็นเหมือนสัตว์ สติเป็นเหมือนเชือก องค์ภาวนาเป็นเหมือนหลัก เมื่อสติไม่ขาดจากองค์ภาวนา ในที่สุดก็จะสงบลงเป็นสมาธิ ผู้ฝึกสมาธิได้ย่อมได้รับอานิสงส์หลายอย่างต่างๆกัน ตามสมาธิที่ตนฝึก คำว่าปัญญาเป็นเช่นนี้ ความว่า ปัญญามีหลายอย่าง แต่ปัญญาที่จะกล่าวในที่นี้คือวิปัสสนาปัญญา ปัญญาที่พิจารณาเข้าใจสังขารตามความเป็นจริง อันประกอบด้วยจิตที่เป็นกุศล ปัญญาหมายความว่าความรู้ทั่วคือรู้โดยประการต่างๆ วิเศษกว่าอาการที่รู้จัก และอาการที่รู้แจ้ง จริงอยู่ความรู้จักจำได้ ความรู้แจ้งเข้าใจความหมาย และปัญญา ความรู้ทั่ว เป็นความรู้ด้วยกัน แต่ความรู้จักจำได้ ก็เป็นแต่ความรู้จากอารมณ์ว่าบุคคลนี้ชื่อนี้ มีลักษณะเช่นนี้เป็นต้นเท่านั้น ไม่อาจให้ถึงความเข้าใจตลอดถึงไตรลักษณ์ คืออนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์ อนัตตาความไม่มีตัวตนได้ ความรู้แจ้งเข้าใจความหมาย ก็รู้อารมณ์ว่าบุคคลนี้ชื่อนี้ มีลักษณะเช่นนี้เป็นต้นด้วย ทำให้ถึงความเข้าใจตลอดไตรลักษณ์ด้วย แต่ไม่อาจส่งให้ถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งมรรคได้ ส่วนปัญญา รู้จักจำได้ รู้แจ้งเข้าใจความหมาย และทำให้ถึงความเข้าใจตลอดไตรลักษณ์ ตามในที่กล่าวแล้วด้วย ส่งให้ถึงความเกิดปรากฏขึ้นแห่งมรรคได้ด้วย อุปมาเหมือนคนสามคน คนหนึ่งเป็นเด็ก ยังไม่รู้ความมากนัก คนหนึ่งเป็นชาวบ้าน คนหนึ่งเป็นเหรัญญิก มองดูกองเหรียญที่กองไว้ เด็กยังไม่รู้ความก็รู้แต่ว่าเป็นเหลี่ยมและกลม ของเหรียญเท่านั้น หารู้ไม่ว่าสิ่งนี้เขาสมมุติกันว่า เป็นสิ่งที่ใช้ซื้อเครื่องอุปโภคและบริโภคแห่งมนุษย์ทั้งหลายได้ ชาวบ้านรู้เช่นเด็กแล้วก็รู้ว่าสิ่งนี้เขาสมมุติกัน ใช้ซื้อเครื่องอุปโภคและบริโภคได้ด้วย แต่ไม่รู้จะคัดแยกได้ว่าเหรียญนี้แท้เหรียญนี้ปลอม เหรัญญิกรู้ทุกอย่างเช่นเดียวกับเด็ก และชาวบ้านแล้ว เมื่อมองดูเหรียญเหล่านั้นก็รู้ ฟังเสียง ช่างดูก็รู้ เหรียญนี้แท้หรือปลอม และยังรู้ได้ว่าเหรียญนี้ทำที่ไหนสมัยใด มีส่วนผสมเช่นนี้ บุคคลชื่อนั้น เป็นผู้ทำความจำได้เหมือนเด็กยังไม่รู้ความมากนัก ความรู้แจ้งเข้าใจความหมาย เหมือนชาวบ้าน ปัญญาเหมือนเหรัญญิก ปัญญาจึงเป็นความรู้ทั่ววิเศษ กว่าความรู้จักจำได้ ความรู้แจ้งเข้าใจความหมาย ปัญญาเป็นนามธรรม เมื่อเกิดกับบุคคลจึงจะปรากฏเห็นเป็นรูปธรรม เรียกว่าคนมีปัญญา เพราะสั่งสมความรู้ไว้มาก เรียกว่านักปราชญ์เพราะถึงพร้อมด้วยปัญญา เรียกว่าบัณฑิต เพราะดำเนินชีวิตไปด้วยปัญญา เรียกว่าคนฉลาด เพราะเป็นนักคิดรู้วิธีแก้ปัญหา ปัญญาจะเกิดขึ้นได้จากการเรียน การศึกษา การฟัง การสอบถาม การคิด การเจริญภาวนา และการพิจารณาสภาวธรรม ปัญญาที่ได้ศีลและสมาธิอุดหนุน ย่อมเป็นปัญญาชอบเป็น สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ อานิสงส์ของปัญญา ที่ท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคว่า สามารถกำจัดกิเลสต่างๆได้ เสวยรสพระอริยผล สามารถเข้านิโรธสมาบัติ เพื่อพักอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และได้บรรลุผลเป็นพระอริยบุคคล เพราะเหตุนี้บุคคลควรรักษาศีลให้บริสุทธิ์ อาศัยศีลเป็นพื้นฐาน ฝึกสมาธิเจริญภาวนา ให้จิตสงบจากกิเลส อาศัยจิตที่เป็นสมาธิเจริญปัญญาให้บริสุทธิ์ จิตก็จะหลุดพ้นจากการยึดติดด้วยดี บรรยายธรรมะเรื่องศีลสมาธิปัญญา พอสมควรแก่เวลา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง ศีล สมาธิ ปัญญา โดยพระเทพโสภณ วัดราชบูรณราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร